สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมา ASMR กินซอย
วันนี้หนู
กิน
จุกันนะ
จะมากิน
ซอยจุ
คะ
ซอยจุค่ะ
อ่า อยู่ไหน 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 เขียงเนื้อบ่าวอ๋องชาแนล
พี่ขอหน่อย
เขียงเนื้อบ่าวอ๋องชาแนล
สเนียบอกไม่ใช่เนี่ย
เออ เออ
เขียงเนื้อบ่าวอ๋องชาแนลนะครับผม อ่ะ วันนี้ทำน้ำจิ้มไม่เผ็ดนะครับ น้ำจิ้มอะไรลูก
มักกี้ครับ
แม็กกี้ค่ะ
แม็กกี้ อ่า
มักกี้มา
อ่ะ ไหน
มากินกันเลย
มากินกันเลยครับ
นี่มากินกันเลยเอาฉลามลุยพี่วันลุย
ไปตาแสบครับ
ไปกินกันเลย
เนื้อสดสด
ว้าว
ไป
ๆอ้าว
ว้าว
อร่อย
เออ
ว้าว
อร่อยเลยอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
เอาละ
มาก อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมาก ว้าว ตัวเล็ก ตัวเล็ก ว้าว
มานะเลย
ต่อไป ต่อไป
เปิดมาแล้วคำที่หนึ่งคือเขายังกินคำที่หนึ่งไม่เสร็จเลย
อืมโอ้โห สุดยอดมากครับผม อย่าไม่ดราม่านะครับผมคลิปนี้นะครับ ไม่ดราม่านะครับ
ป๊าป๊าก็อยู่นี่ป๊าป๊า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 อยู่นี่
ป๊าป๊า
พี่เบียวพี่เบียวอีกชิ้นพี่เบียว
อร่อยอร่อย อร่อ
พี่เบียวอีกชิ้นพี่เบียวอีกชิ้นหนึ่งพี่เบียวอีกชิ้นหนึ่งพี่เบียวอีกชิ้นหนึ่ง
ย อร่อ ยป๊าป๊าเขาอยู่นี่ป๊า
พี่เบียวพี่เบียวอีกชิ้นหนึ่งพี่เบียวอีกชิ้นหนึ่ง
เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
เอาพันพันผัก
พันผักด้วย
อ๋อ
ไม่ชอบผัก
ไม่ชอบผัก
เอาจิ้มไปลูกไปจิ้มไปจิ้มไปจิ้มไป
อืม
เอ้ยดี
แต่
ซอยจุสดๆเขียงเนื้อบ่าวของชาแนลครับ
นี่ น้องฉลามว้าว
เอา my god oh my god
จิ้มให้เหมือนจิ้มแซลมอน
เขาชอบกินอยู่แล้วเขาชอบกินอยู่แล้วเขาชอบกินอยู่แล้ว
โอ้ โหสุดยอดมากสุดยอด
กินได้ แต่ว่า แต่ว่าก็อนุญาตให้กินไม่กี่ไม่ไม่กี่ชิ้น
ว้าว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยคำที่สี่แล้วค่ะ
คำที่สี่แล้ว
โอ้คำนี้เสียแล้วครับผม
รัว
โอ้ โอ้ย
เมื่อกินคำที่หนึ่ง
อ้าว หนูคำที่สองแล้วใช่ไหมลูก โอ้โห
นี่เนื้อสดสด
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
ๆนี
ฮัลโหล
่
รีบจิ้มแม่คำที่ห้าแล้ว
โอ้โห ดูดูตัวเล็กตัวเล็กกินยาถ่ายพยาธิด้วยนะลูก
ฮะฮะอะไรนะ
อ้ำ
กินยาถ่ายพยาธิด้วย
จะไม่หมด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 
เอ้า
คำที่ห้าแล้ว
อ่าพอแล้วนะค่าที่ห้าพอแล้วนะ
อ้ำ โอ้
อร่อย
เอาให้พี่ ให้พี่ ให้พี่ไหม พี่บอกว่าให้น้องกินก่อนเลย
เคี้ยวไม่ได้
เห็นไหมเลย
ส่วนไหนเนี่ยสะโพกใช่ไหม
คำที่ฝาก
สะโพกใช่ไหมสันนอกใช่ไหมอ๋อ
นี่ดูดู
ว้าสุดยอดสุดยอด
ที่สุดไหมล่ะลงคลิปแล้ว
ของแท้แท้วะ
ไว้ อืมซอสน้อยอะขอซอส
เอาซอสอีกไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซอสมาให้
ชอบน้อย
ซอสมันน้อยมันจิ้มไม่พอ
กิน
ไม่ตอนนี้มันต้องมีมันมันต้องมีผู้ปกครองต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย เออต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย
อืมอันนี้ผู้ปกครองนะครับผมอนุญาตนะครับ ผู้ปกครองนะ
อนุญาต
ใส่
ครับ
แล้วไม่ได้ของกูนะครับเอ
ซอสเติมซอส
คำที่หกอยู่ในปาก
เพราะเพราะปกติน้องน้องน้องทานอยู่แล้วแต่แต่แต่ไม่ให้ทานเยอะเออทานอย่างนี้ก็ได้
ตั้งหัก
อร่อยไหมลูก
ตั้งหัก
ถ้าอ๋อทำไมใส่น้อยอย่างไรเอามาใส่อีก
เคี้ยวได้ไหมอะสลามเคี้ยวได้ไหม
อืมโอ้สุดยอดครับผม
อ่าสุดยอดหน่อยสุดยอด
เอาสุดยอดหน่อยนะสุดยอดสุดยอด อ่า หวานเจี๊ยบไหมลูกหวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบคำที่เจ็ดมา
เออ
หวานเจี๊ยบครับ
แล้วพี่
ใส่คอนเทนต์อยู่แล้วใส่คอนเทนต์อยู่แล้ว
ผมโอ้โห
อืม
หวานเจี๊ยบ
พอแล้วพอแล้วเออ
อืม
อ้อมอื้อหือ
คำที่เจ็ด
เอาวาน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 ทำดีๆพอแล้วพอแล้วเออเดี๋ยวป้าทีเองเดี๋ยวป้าทีเองเดี๋ยวป้าทีเองมาป้าทีให้ไปนะ
ของหนู
เออเดี๋ยวป้าทีให้เดี๋ยวป้าทีให้
ไม่ใช่ ของหนูหนูขอไข่
อย่าฆ่ากัน
หนูขอไข่
ล่าสุดครับ
ฆ่ากันแล้วบัดนี้
เอาละ
อะไรเดี๋ยวป้าทีเองไม่แล้วฉลามไม่เอาพอแล้ว
ขอไข่
พอแล้วเดี๋ยวป้าจะคืนคุณอาละไม่เอาคืนคุณอาแล้วหนูไปกินกินพอแล้ว
คำที่แป ด
โอ้มีคำที่แปดด้วย อือหือ
กินรัว
อร่อยครับเด็กๆชอบ โอ้โหอือหือ
ของหนู วู้
นี่พอแล้วป้ากินแล้วป้ากินเยอะแล้วกี่ชิ้นก็พอแล้ว
ทำก็เห็นเด็กหน่อยกินปะ
น่ะ
เพื่อนหนูก็กิน
คลิปนี้ต้องต้องดังด้วยครับ
พอแล้วนะเกือบพอแล้วนะ
พอแล้วนะลูกพอแล้วนะลูก
อันนี้ ผู้ใหญ่กินสุกครับ แต่ว่าเด็กๆกินดิบ
อยากกินสุกอยากกินสุก
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหคลิปนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่นวิวเหรอหมื่นวิวเหรอ
อ่าขอขอหัวใจรัวๆนะครับผมขอกดไลค์สักหนึ่งหนึ่งพันนะครับผมหนึ่งพันคนนะครับ
พันล้าน
หนึ่งพันล้านไปเลยใช่ไหมลูกหนึ่งพันล้านเลยนะหนูอย่าทำอะไรให้ดู
เออละลา สลามพอแล้วลูกพอแล้วหนูพอแล้ว
หนูอย่าทำอะไรให้ดู ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งล้าน
ทำอะไร
ขอล้านวิวเอา
เออ
เอาเป็นล้านวิวนะ
กินตับเหรอ
เออ
ตับสด
ถ้าครบล้านวิว
เออ
ทำอะไร กินตับ
กินตับสดๆกันเลยใช่ไหมลูก
เดี๋ยวเล่นโคลนให้ดู
เล่นโคลนให้ดู
เออเล่นโคนให้ดูด้วย
จะเล่นโคลนให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งล้านวิวนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะ
เดี๋ยวเล่นโคลนให้ดู เฮ้ย ขอบ้างดิ
ผู้ใหญ่กินสุกครับ
เออกินตรงนี้น้อยกินดิบ
เด็กกินดิบผู้ใหญ่กินสุกอืม
เฮ้ยวู้ อ่าคลิปนี้ถึงหนึ่งล้านวิว จะทาแป้งให้หน้าขาวเป็นผีแล้วก็วิ่ง วิ่งรอบบ้านตอนกลางคืนสิบรอบ
อ๋อถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าครบกี่วิวลูก
เนี่ยแล้วก็เลย
หนึ่งล้านวิว
หนึ่งล้านวิว ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งล้านวิวนะครับ
ไปอีกด้วยแม่ขาวจุ๊ๆเออถ้าถึงหนึ่ง
เดี๋ยวขอไปเอาน้ำก่อน
หนึ่ง หนึ่งพันล้านวิว
หนึ่งพันล้านวิวเลย
หนึ่งพันล้าน
โอ้โห สงสัยไม่ได้ทำแล้ว
เดี๋ยวจะเดินไปในความมืดคนเดียวให้ดู
เดินไปในความมืดคนเดียวนะครับ ก็คือปิดไฟบ้านทั้งหลังนะครับ แล้วก็เดินเข้าห้อง
ไปนอน